สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวสกลก็สิพาไปเลาะ หาเลาะ อ้ายชายโทรมานะครับ มื้อนี้วันเสาร์วันหยุดสำหรับบ่าวสกลคนบ่มีงาน <laughs> ก็สิมาเล่าลำดับเหตุการณ์นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังดราม่าเลยนะครับ สิได้กลับไทยบ่หรือจั่งใดนะครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับ อ้ายชายก็สิโทรไปเอิ้นมากินข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้นนะครับ สำหรับภาพกับเสียงอาจสิบ่ตรงกัน มื้อนี้มาก็สิมาเว้าให้ฟังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไปหาอ้ายชายก่อนนะครับ มาเพิ่นก็กำลังซอย ซอยหยังนี่ ซอยกะหล่ำ ซอยบักถั่วนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้กิน ตรงนี้ก็เป็นแรงงานไทยที่บ่าวสกลมาดุๆ นั่นแหละครับผม มาเล่นนำเพิ่นนะครับผม ที่เพิ่นเอาบักหุ่งให้ เอาหยังให้ละ พี่น้องแรงงานไทย ตอนนี้บ่าวสกลก็รอนะครับ รอนายจ้างใหญ่มานะครับ สิได้กลับไทยบ่ บ่ได้กลับกะมื้อนี้ละครับ นะครับ มื้อนี้ละนะครับ เดี๋ยวไหนสิอัปเดตให้เบิ่งนี่ครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะครับ อาจสิไปนำภาพกับเสียงอาจสิบ่ตรงกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อ้ายชายว่า โอ้ย ได้ยินข่าวว่ามีปัญหาก็เลยเอิ้นมากินน้ำข้าวปุ้นนี่ละ แซ่บๆ นี่ละนำกันซั่น โอเค มานี่ครับ บัดนี้ก็สิมาเล่าให้ฟังครับผม ตอนนี้ก็มื้อที่ 3 แล้วนะครับ ที่ได้หยุดงานนะครับผม ได้หยุดงานมื้อที่ 3 แล้วนะครับ แล้วมื้อนี้นะครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่กำลังเล่าให้ฟังอยู่นี่คือวันอาทิตย์ มื้อเช้านะโทรมาแล้วว่านายจ้างใหญ่สิมา สิมาคุยนะครับ สิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าก็ยัง 60 40 เอ้า บ่ได้อยู่จัก 60 พู้นละครับผม จั่งใดก็ได้ครับผม เพราะว่าอยู่มา 5 ปีแล้วพี่น้อง 5 ปีกว่าแล้ว ก็พร้อมที่สิเมือแล้วแหละ แต่ปัญหาตอนนี้คือเหตุการณ์มันเป็นตอนกลางเดือนพี่น้อง กลางเดือนเงินมันก็บ่มี เฮาก็ส่งให้ลูกให้เมียหมดแล้วนะครับ ก็เลยหาเงินซื้อตั๋วเครื่องบินอยู่ ตอนนี้ตั๋วเครื่องบินก็ยังบ่มีนะครับ ยังบ่มี เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่นะครับ ช่วงนี้ตั๋วเครื่องบินคนประเทศเขาก็ไปเที่ยวบ้านเฮาหลาย เว้าง่ายๆ ซะนะครับ ตั๋วเครื่องบินก็ยังบ่มี ยังบ่ได้นะครับ แล้วก็เงินก็ยังบ่พอปานใด กำลังรวบรวมหาทางอยู่นะครับ ค่อยๆ คิด ค่อยๆ อ่านไปพี่น้องนะครับ สำหรับภาพกับเสียงก็สิบ่ตรงกันนะครับ ตอนนี้ก็หิวหลายนะครับ หิวหลาย ข้าวปุ้นก็แซ่บนะครับ อ้ายลาวโทรเอิ้นมากินนะครับ แซ่บหลายนะครับ นะครับ ลูกชิ้นก็มีนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวสกลคนสว่างครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ จั่งใดผมก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่า 60 เปอร์เซ็นต์ผมก็จะกลับบ้านพุ้นละนะครับ บ่ 60 ละ เอาจัก 80 เปอร์เซ็นต์เนาะ เอาหลายๆ ไว้นะครับ ใจคิดฮอดบ้านแล้วนะครับ เฮาก็พออยู่พอกินอยู่นะครับ บ้านเฮือนก็แล้วแล้ว รถลาก็พอมีนะครับ ก็ถือว่าสู้มา 5 ปีแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ สู้มา 5 ปีกว่าแล้วก็ถึงเวลานะครับ ถึงเวลาก็ต้องได้กลับคือเก่านะครับ แต่ว่าก็รอเบิ่งพี่น้อง รอเบิ่ง เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิมาอัปเดต มา บัดนี้มาเข้าเรื่องข้าวปุ้นนี่บัดนี้ โอ้ย เป็นจั่งใดล่ะบ่าวสกล แซ่บบ่ซั่น แซ่บ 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 ว่าซั่น โอ้ย แซ่บหลายนัวหลาย อันนี้น้ำปลาทูนี่พี่น้องนี่ น้ำลาว น้ำยาไอ้ปลา ปลาทู แซ่บหลายพี่น้อง มาก็ยังบ่ได้กินข้าวเนาะ มา อ้ายโทรมาก่อนว่า แนวมักนี่นี่ แนวมักบ่าวสกลนี่ อันน้ำข้าวปุ้นนี่ว่าซั่น ก็เลยมาพี่น้อง นี่ละ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตแรงงานไทยนะครับ คนไทยอยู่ไสก็ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่านะครับ เวลามีปัญหา เวลาเห็นเฮามีปัญหาหยังก็สิซ่อยเหลือนะครับ ทักทาย ซ่อยเหลือ ฮักแพงแบ่งปันกันนะครับ นี่ละเป็นน้ำใจของคนไทยนะครับ ขอบคุณพี่น้องแรงงานไทยป่ากล้วยป่านี่นะครับ ที่มากับผมก็ฮู้จักทุกคนนะครับ มากับเพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดี อบอุ่นนะครับ มาก็กินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำ กินน้ำนู่นนี่นั่นก็จั่งกลับนะครับ <laughs> ก็ดีใจนะครับ มีหยังก็โทรหากันนะครับ ลาวเอาบักหุ่งมา ลาวก็โทรเอา ให้มาเอาบักหุ่งนะครับ ไอ้เห็ดนะก็มาเอาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ที่ผมแกงเห็ดนะ เห็ดก็มาเอาอยู่นี่นะครับ เห็ดไอ้เห็ดฟาง ผมก็มาเอาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง นี่แปนไปหลายนี่ จักแซ่บบ่แซ่บล่ะพี่น้อง โอ้ย บักพริกก็ โอ้ สุดยอด มักแนวนี้ล่ะ น้ำลาวๆ นี่ล่ะ มา ซดเอาให้หมดก่อน ครับผม คลิปนี้ก็มาเล่นนำอ้ายชาย แล้วก็มากินน้ำข้าวปุ้น แล้วก็มาเว้าเรื่องเหตุการณ์บ่าวสกลให้ฟังนะครับ จั่งใดผมสิอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม